ครับเป็นห้อง เรียกกันว่าพิพิธภัณฑ์ดนตรีนะครับส่วนหนึ่งก็คือเราเก็บเครื่องดนตรีไทยเดิมของคุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ที่อาจารย์ประสิทธิ์ศิลปบรรเลงซึ่งเป็นบุตรชายคนโตเนี่ย ได้รับมอบมาให้ดูแลรักษา ตอนนี้ก็มาถึงคราวที่ผมเป็นผู้ดูแลรักษาแทน ส่วนอีกส่วนหนึ่งของห้องนี้นะ เป็นที่เก็บโน้ต เพลงของอาจารย์ประสิทธิ์ศิลปบรรเลงซึ่งเป็นดนตรีสากลตะวันตกนะครับ แล้วก็ ปีหนึ่งประมาณสัก 4-5 ครั้งเนี่ย เราก็ใช้ห้องเนี้ยเป็นห้องที่แสดงทั้งดนตรีไทยเดิมด้วยแล้วก็แสดงดนตรีสากลตะวันตกบทประพันธ์เพลงของอาจารย์ประสิทธิ์ ศิลปบรรเลง ซึ่งก็จะมีผู้มาร่วมงานประมาณสัก10 กว่าคนจนถึงประมาณ20 กว่าคนด้วยกัน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวกอาจารย์ตามสถาบันต่างๆเช่น คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬานะครับ มหาวิทยาลัยรังสิต หรือบางครั้งก็เป็น มหาวิทยาลัย ที่มาจากทางสุราษฎร์ธานีอะไรเนี่ยผมก็ลืมชื่อไปแล้วนะฮะ
<chuckles> ครับครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ศึกษา ผลงานของอาจารย์ประสิทธิ์ ศิลปบรรเลงจนได้รับปริญญาโทปริญญาเอกกันเป็นแถวครับก็มาร่วมงานกัน อย่างปีนี้วันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ
ครับ
ซึ่ง จริงๆแล้วอาจารย์ประสิทธิ์เกิด 10 กรกฎาคม
ครับ
แต่ว่าบรรดาท่านเหล่านี้เนี่ยก็เลือกที่จะมาเล่นดนตรีกันที่นี่
อ๋อครับ
ในวันที่ 11 กรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับตั้งแต่
ครับ
10:30 น.จนกระทั่งถึงบ่าย
ครับ
4 โมงเย็น
ครับ
ครับ
เป็นวงประเภทไหนอะไรยังไงครับอาโบตอนนี้ <chuckles> อะฮะ
แล้วแต่ว่าใครถนัดนะครับ มีนักเปียโน3 คนก็จะสมัครกันก็จะมาผลัดกันเล่น3
อ๋อครับ
คนนะครับ
ครับ
มีคลาริเนต1 คนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีฟลุต1 ท่าน
ครับ
นะครับ แล้วก็ มีเชลโลคือผม
อาครับอาโบจะเล่นด้วยวันนั้น
1 คน เล่นด้วยครับเล่นด้วย
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้ซ้อมกันนะ
<chuckles> ที่นี่นอกจากมีเครื่องดนตรีก็จะมีโน้ตเอกสารรูปถ่ายทั้งหลายใช่ไหมครับโบ
มีฮะมีพยายาม
ครับ
คือ สิ่งใดก็ตามแต่นะครับที่คุณพ่อของผมคืออาจารย์ประสิทธิ์ ศิลปบรรเลงได้รวบรวมไว้จากของหลวงประดิษฐ์ไพเราะและของท่านเองเนี่ย ผมเอามาเก็บไว้หมดที่นี่ครับ ครับอันนี้รูปนี้มีประวัตินะฮะ
ครับ
ผู้ที่วาดรูปนี้เนี่ยเป็นชาวฟิลิปปิโนพี่จำได้ไหม
ใช่
ที่เขามาชอบพี่จิ๋วนะฮะ
มาจิ๋วจิ๋ว
<chuckles>
เขาเป็นช่างวาดภาพฝีมือเก่งมากชาวฟิลิปปิโน
ครับ
เขาวาดให้
ครับ
นะครับ
เหมือนมาก
ครับ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็
นี่ก็
อันนี้คือคุณครูศิลป์ ศิลปบรรเลงนะครับท่านเป็นบิดาของหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอน ศิลปบรรเลง ส่วนพระเอกของเราอยู่ตรงนี้ครับ
<chuckles>
นี่ครับพระเอกในหนังโหมโรงนะฮะ <laughs> สอน ศิลปะบรรเลงนะครับ หรือหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะครับ ก็เป็นภาพวาดโดย
รูปเก่า
ฟิลิปปินส์คนนั้นแหละ
เกิดมา
ผืนนี้ผมไปซ้อมเล่นเท่านั้นเวลาผมมาที่นี่ ผืนของปกาวลีไงที่ไปอเมริกามาแล้วผืนนี้
วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2567 ครับ ก็มาที่พิพิธภัณฑ์เครื่องดนตรีของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะและอาจารย์ประสิทธิ์ศิลปบรรเลงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราคงได้เห็นเครื่องดนตรีหลายๆอย่าง แต่ว่าสิ่งที่อยากให้ฟังเสียงคือเราจะมาฟังเสียงระนาดผืนสำคัญ 3 ผืนของที่บ้านศิลปบรรเลงที่ดร.กุลธรศิลปบรรเลงได้ดูแลอยู่นะครับ ผืนนี้ครับ ผืนแรกเป็นผืนที่ ของคณะภกาวลีนะครับคุณตีลองให้เห็น ตัวผืนเป็นผืนไม้ไผ่บงนะครับ ซึ่ง ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ขนาดกระทัดรัดสีเหลืองนวลๆทองๆนะครับ ผืนหลังผืนก็ยังไม่ร่อยเท่าไหร่นะครับภกาวลีได้ใช้ผืนระนาด ในการเดินทางไปบรรเลง เรียกว่าต่างประเทศมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรือว่าใน อเมริกาใต้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ผืนนี้เป็นผืนไม้ไผ่แต่ว่าน่าสนใจคือมี 22 ลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ผืนนี้กันนะครับ ถือว่าลูกไม่ได้ใหญ่นะครับ มีการแต่งเสียงเทียบเสียงแล้วนะครับ ส่วนรางที่ใช้นี่ก็เป็นรางของบ้านบาทนะครับ ของบ้านศิลปบรรเลง ผืนนี้เป็นผืนสำคัญอีกผืนหนึ่งนะครับ เป็นผืนไม้ไผ่บงเหมือนกันนะครับ มีชื่อว่า ยอทอ ครับ ซึ่งผืนนี้ ปัจจุบันนี้เราพบอยู่ 4 ผืนนะฮะ มีที่บ้านศิลปบรรเลงนี่1ผืนนะครับ มีที่บ้านคุณครูจังวังทั่ว 1 ผืนนะครับ แล้วก็มีที่ บ้านครูรวมอีก1ผืนนะครับ ซึ่งเป็นแบบผืนปี่พาทย์เดี๋ยวพี่ตีลองจับลูกอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวดูนี่ก่อนดีกว่า
ผมจะให้ดูนี่ก่อน
นะครับ ข้างใต้ผืนระนาดเนี่ยจะมี อักษรจารึกไว้ด้วยนะครับ เขียนว่ายอทอนะครับ คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคนที่คำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศนะครับ ซึ่งท่านก็มีวังตากอากาศชื่อวังบางคอแหลมด้วย แล้วก็ในวังนั้นก็คุณหลวงดิษฐไพเราะก็ได้ ไปช่วยปรับวงนะครับ สอนดนตรีอยู่นะครับ แล้วก็จะมี สลักชื่อของผู้ที่เหลานะครับ ชื่อว่า นายมั่นตาปานานนท์นะครับ ซึ่งเป็นผู้เหลาถวาย เหลาและวันที่ 12 เดือน 2 ปี 74 นะครับ นี่คือผืนระนาดที่เรียกว่ายอทอนะครับ ยอทอย่อมาจากยุคนที่คำพรนะครับ เป็นผืนระนาดที่ มีอยู่หลาย ๆ บ้านครับ อยู่ที่ บ้านท่านครูเชียงวังทั่วก็มี ที่นี่มีผืนหนึ่ง แล้วก็ที่ภูรวมก็เคยพบผืนหนึ่งนะครับ เป็นผืนปี่พาทย์แต่จะมีผืนพิเศษอยู่ผืนหนึ่งชื่อว่ายอทอกลาง คือจะเพิ่มลูกยอดไปอีก 2-3 ลูกทำให้ตีเสียงมโหรีได้ นี่เป็นไม้ไผ่เหมือนกันนะครับ ไม้ไผ่ ลูกเล็กมากๆ เราฟังเสียงดู
ว่าดนตรีเรียนได้แต่ วันก็ได้ชาติก็ได้ แต่ว่าเป็น
พอ
เพราะฉะนั้นภูมิใจลูกศิษย์ของลูกศิษย์อะไรต่ออะไรเขาก็มาช่วยกันคุณเอกเป็นตัวแกน นำ
ผู้อื่นเนี่ย ไม่รู้ไปยังไง แล้วมันเทียบไม่หมด มัน
เสียงเสมอกว่า
มอง
แต่ว่าหวานเนี่ยช่วงบนเนี่ยใกล้ๆกับผืนของพระกาวลีครับ
ใช่
แต่ว่า
เอามาเล่นได้เลย
ช่วงล่างเนี่ยเสียงจะไม่กว้างเท่า แต่ว่ามันมีความเสมอกันทั้งผืนมากกว่า ของพระกาวลีนั้น ลูกจะใหญ่กว่านี้
แต่ที่
นะครับ ช่วงนี้จะดีมาก
ท่าน ก็ทำไม่ได้อย่างนี้
แต่ผืนนี้ดีทุกเสียง
นะ
ก็ของผมเป็น แต่เราเปลี่ยน ก็ที่
ไม่รู้เสียงไม่แข็งจะเป็นยังไง อันนี้ครับนี่คือผืนยอทอครับ
แล้วคุณยาย มีบัญชี อะไรทำการแต่งงานได้เงินทอง
ผมเคยตีสินะ ยังไม่ได้
ไม่ได้
ตีสิบ รู้ได้นะ 2 4 5 ครั้งได้ ไปที่สวนเขตอ่ะ
มันก็ไม่เหมือนไม้ไผ่สมัยนี้
มันจะมีร้านกางเกง
โปร่งกว่าแกร่งกว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเหมือนชิงชัน
ชักก็ไม่ต้องรีบไง ไม่เรียกไง
100% นะมันมีอะไรนวลๆอยู่
ความรู้สึก
นวลๆอยู่
ความรู้สึกคือ
มา100 บาท
ฟังแล้วเป็น
มีอีก5 ครั้งไปสั่ง
ไม่ใช่ผืนชิงชันแน่นอนแต่ความรู้สึกที่ได้คือ รู้สึกทันทีว่าไม้เนี้ย มีความแกร่งมากแล้วผมคิดว่า คือมันจะสู้กับไม้แข็งคือจะต่างจาก ผืนปัจจุบันที่เป็นไม้ไผ่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามันอ่อนกว่าเวลาตีแล้วมันจะไม่แน่นอันนี้มีความแน่น
เสียงไม่ได้เป็นแบบชิงชันแต่ก็ไม่ใช่เสียงไม้ไผ่ที่เราฟังปัจจุบันนี้
ไม่ใช่เสียงชิงชัน ใช่มีความแน่นกว่า
มันแปลกมากแล้วก็ เสียงมันไม่แบบลอยหายไปเลยไม่ใช่มันจะเก็บตัวนิดนึง
มันจะอึบๆนิด
แต่ไม่เหมือนปัจจุบันนี้อึบเลย
ๆ
อันนี้ไม่มีความโปร่งมีแก้วอยู่นะ ลองตีข้างบนดิฮะยอดๆดิ ตอนนี้คือมันจะต้องใช้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นานครับเชือกก็จะ หย่อนอยู่เหมือนกันนะครับ
การเจาะเนี่ย มัน
นี่ครับจะอับไม่อับดังไม่ดัง
ค่อนเนียน เนียนมากหมายถึงว่า
นะฮะ เมื่อก่อนเหมือนกับว่าเขาใช้เป็นไฟนะ จิ้มเข้าไปเหล็ก
แทงเหล็กใช่ไหมครับ
แทงเหล็กเข้าไปครับ ผืนนี้เป็นผืนระนาดสำคัญที่สุดผืนหนึ่งของ ตระกูลศิลปะบรรเลงนะครับเพราะว่าเป็นผืนที่เล่ากันว่าเป็นผืนของคุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะแล้วก็ใช้ประชันในงานครั้งสำคัญตอนที่ท่านอายุ 17 ปีนะครับก็ถ้านับเนื่องจนถึงปีนี้ก็เท่ากับผืนนี้มีอายุราวๆ120 กว่าปีแล้วนะครับ127 ปีแล้วผืนนี้นะครับความน่าสนใจทั้งในเชิงช่างคือในอดีตนั้น ผืนระนาดที่เราทราบส่วนใหญ่จะเป็นไม้ไผ่บงนะครับซึ่ง ผืนนี้แตกต่างเป็นไม้ชิงชันฮะซึ่งไม่ปรากฏว่าในยุคนั้นเรามีบันทึกเกี่ยวกับเรื่องของผืนไม้ชิงชันที่เข้ามา ในแวดวงดนตรีเนี่ยน่าจะประมาณ 2,500 อะไรต่างๆเหล่านี้เองครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ในยุค 120 กว่าปีนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่น่าสนใจก็คือว่าเป็นผืนระนาดที่มี 22 ลูก ซึ่งในอดีตนั้นคือ 21 ลูกนะครับเราลองมาดูผิวของระนาดนะครับจะเห็นว่า มีร่องรอยของการใช้งาน มากมายนะครับ ผืนนี้พระกาวลีก็ไปใช้เหมือนกันใช่ไหมครับอาโก นะครับ เชือกนี่ยังเป็นเชือกแบบดั้งเดิมอยู่เลยครับ คงอายุไม่ถึง100 ปีนะครับสำหรับเชือกแต่ว่าอันนี้ก็คือมากกว่า 50-60 ปีแน่นอนครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงดูครับ ลูกนี้น่าจะ สังเกตว่าเสียงจะแตกต่างกับผืนชิงชันในปัจจุบันครับ คือ เสียงจะไม่ยาวมาก ไม่ก้องกังวานมาก จะมีการเก็บตัวปุ๊บพอดังก็จะมีการเก็บตัว แต่ที่น่าสนใจคือมันมีความเป็นแก้วอยู่เยอะมากครับ เสียงใสมาก นะ น่าสนใจมาก อันนี้เป็นไม้หนวก เดี๋ยวจะลองดูไม้แข็งว่าเป็นอย่างไรบ้างกับผืนนี้ เพราะว่าผืนนี้น่าจะเหมาะกับการใช้ไม้แข็งนะ
นี่ครูพูดถูกเลยเสียงสั้นแต่มีแก้วเสียง
เสียงสั้นแต่ไม่อับนะครับ
ไม่ได้อัด
อันนี้เราต้องแยกกันระหว่างอับ กับเสียงกังวานหรือเสียงก้องนะฮะ มันจะมีคุณลักษณะต่างกัน คืออันนี้ถ้าจะอธิบายตามความเข้าใจของตัวเองก็คือว่า มันไม่ก้องกังวานยาวนาน แต่มันไม่อับ นะครับ แล้วความพิเศษคือมันมีเสียงแก้ว นะฮะ ข้างบนเนี่ยบางทีเราพูดกันว่าเสียงแก้วเสียงอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองตีดู เอาครับครูตีลองตีไม้นวมอีกทีครับนะครับ
เป็น
โอเคคราวนี้น่าสนใจแล้วครับ เพราะว่าลูกทวนเนี่ย ลองไล่มือเดียวสิครับ
อะไรนี่ครับ
แล้วไล่ นี่มันห่างไปเป็นคู่สี่เลย
คู่สี่
คู่สี่เลย อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าเราเคยได้ยินแต่ครูโบราณเล่าไว้ว่ามันสามารถทำให้ ตีลงไปเป็นเสียงคู่สี่ได้ครับ เป็นเสี้ยวล่าง เป็นคู่6นะครับแต่ว่าลงไปคือเสียงมันเป็นคู่4นี่
เสียงเป็นคู่แปด
เป็นเสียงเป็นคู่8นะครับ
ซอน อันนี้ซอนโด ซอนโด ซอน
คุณครูสนอเคยเล่าให้ฟังไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าของครูสนอนั้นเป็นผืนที่เทียบเอา ผืนไม้ไผ่ที่บอกว่ายืมจาก คุณยายโชติไปนั่นนะเทียบลงไปแต่ว่าผืนเนี้ย ไม่ได้เทียบฮะ
ไม่มี ตะกั่ว
ผืนนี้ไม่ได้เทียบครับ
ให้ดู ไม่มีตะกั่วครับ
ลงไปเป็นคู่สี่ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้อง ศึกษากันต่อไปที่น่าสนใจที่คุยกับครูตรีนะครับ ระนาดส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เวลาโดยเฉพาะเป็นไม้แข็งเนี่ยเวลาเราตีเนี่ยบางทีเราแยกเป็นเสียงพิชไม่ค่อยออกมันจะเป็นเสียงก๊อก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  แต่ผืนนี้พอตีแล้วเนี่ยมันยังแยกออกเป็นโน้ตอะไรนะฮะเสียงต่ำเสียงสูง นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
น่าสนใจ
แล้วความอะคูสติกที่เมื่อกี้นั่งเป็นคนนั่งตีเองกับเดินออกไปเมื่อสักครู่เนี้ย
ระยะของการฟัง
ระยะตรงนั้นแบบฟังแล้วชอบมากครับเป็นเนื้อเป็นเม็ดเป็นเนื้อ
เพราะฉะนั้นเวลาปี่พาทย์บรรเลงเนี่ยอย่าเอาไมค์ไปจ่อครับ
ใกล้ๆไม่ควรเลยมันจะได้ยินแต่เสียงทัชชิ่งครับ
ครับมันจะแป๊ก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 แล้วเราจะแยกความถี่ไม่ออกครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเรามีระยะของการนั่งฟังที่ถูกต้องเนี่ยเสียงปี่พาทย์จะเพราะมากครับจะน่าฟังกว่านี้ เนี่ยนะครับ